กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูสุคน เดี๋ยวมื้อนี้มาอ่านไพ่พญานาคราช หัวข้อในมื้อนี้คือ องค์เจ้าปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราช ท่านอยากสิบอกกล่าวอิหยังกับลูกหลานเนาะ ซึ่ง <coughs> ข้อยเฮ็ดไปแล้วล่ะคลิป บัดนี้ <coughs> มันยาว ข้อยบ่มีเวลาตัดต่อ ข้อยก็เลยมาเฮ็ดใหม่ก็แล้วกันพี่น้อง ก็คือข้อยก็สิอ่านไปเลยเนาะ มันสิได้บ่ต้องตัดต่อหลาย เดี๋ยวนะพี่น้อง ไพ่แฮงแมนขึ้น <coughs> The Hanged Man ไพ่ความสูญเสียพี่น้อง ไพ่ความสูญเสียเกิดขึ้น มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน การทะเลาะเบาะแว้ง ข้อยเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิเว้าบ่ผิดๆ ถูกๆ แหน่ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เพราะปกติข้อยก็บ่ค่อยเว้ากับไผไงพี่น้อง แล้วมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ก็ต้องเป็นคนมักเว้าเลยล่ะบัดนี้ คือต้องเปลี่ยนใหม่นิสัยอะ ไพ่มันขึ้น <coughs> The Hanged Man เป็นการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาท การเอาชนะกัน การทะเลาะวิวาท การสูญเสีย การเอาชนะกัน ไพ่อัศวิน